สวัสดีเพื่อนๆชาว Lunar Card Corner ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปจากการแข่งขันในรูปแบบของ ASIA WIDE กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้ deck ที่จะนำมาเล่นกันนะครับ ฝั่งทางซ้ายจะเป็น deck ลิซาดอนเทรัสเซลความมืดนั่นเองนะครับ แต่ว่าปรับให้เหมาะกับ format ของ ASIA WIDE แล้วนะครับ ส่วนทางขวานะครับจะเป็น deck มิว VMAX Fusion นั่นเองนะครับ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับการแข่งขันแบบ ASIA WIDE นะครับ deck Fusion เนี่ยถือว่าเป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับ และเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสำหรับ turn แรกเป็นฝั่งของ deck Fusion นะครับแล้วก็ใช้บัตร Battle VIP เลยครับ หาโปเกมอนพื้นฐานนะครับได้ถึง 2 ใบ มาวางที่ bench นะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้จะใช้ได้แค่ turn แรกสุดของตัวเองเท่านั้นนะครับแล้วก็หามาเป็น มิว V นะครับแบบฟิวชั่นนั่นเองครับแล้วก็เป็นเกโนเซก V แบบฟิวชั่นครับตัวเร่งจั่วเลยนะครับ แล้วก็บัตร Battle VIP อีกใบหนึ่งครับโอ้โหได้มาเป็นมาชาโดนะครับตัวนี้เป็น มาชาโดที่เอาไว้พัง stadium ได้นะครับ แล้วก็ใช้ Hyper Ball ครับทิ้ง เชือกหลบหนี แล้วก็ น่าจะเป็นสมุดบันทึกเพื่อนนะครับ หามาเป็นมิว VMAX นะครับ โอ้หามาเลยครับสำหรับ deck นี้นะครับ สามารถจั่วได้รัวๆเลยนะครับ จากเกโนเซกนะครับ โอ้แล้วลงเกโนเซกครบเลยครับ 3 ตัว แล้วก็ใช้ความสามารถนะครับ จั่วการ์ดนะครับ จนเท่ากับจำนวนโปเกมอนฟิวชั่นในสนามนะครับ หลังจากนั้นลงเป็นทางหิมะสู่ยอดเขานะครับ อันนี้ต้องเรียกว่าใบสำคัญเลยนะ ปิดความสามารถของโปเกมอนที่มีกฎนะครับ แล้วก็ผ่าน turn ครับ มาถึงฝั่งของลิซาดอนนะครับ ใช้บัตร Battle VIP เหมือนกันนะครับ หาโปเกมอนพื้นฐานได้ถึง 2 ใบนะครับ มาวางไว้ที่ bench เลยนะครับ ข้อดีของบัตร Battle VIP เนี่ยคือหาพวกโปเกมอนที่มีกฎก็ได้นะครับ SP จะ 200 ก็ได้นะอ่ะแล้วก็ลงมาเป็นเมซอน อันนี้เป็นจู่โจมต่อเนื่องนะครับเมซอน 2 ตัวเลย พอเห็นลงตัวนี้นี่รู้เลยนะครับว่าจะเล่นเป็นจิเมเลียนติดสินบนนะครับ เพื่อหาการ์ดเทรนเนอร์แล้วก็ใช้ Nest Ball อีกใบหนึ่งครับ หาโปเกมอนพื้นฐานครับ มาวางที่ bench แล้วก็เป็นโรตอมวีแล้วก็ติด หินปิดผนึกแห่งพงไพรนะครับ แล้วก็ใช้เลยครับ ความสามารถ V Star หาอะไรก็ได้ 1 ใบครับ ก็ combo ที่คุ้นเคยนะครับ ที่ตอนนี้มันเล่นไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าใน ASIA WIDE นี่ดึงกลับมาเล่นได้ครับ แล้วก็ใช้แมรี่เลยครับทั้งสองฝ่ายเอามือเก็บเข้าไปนะครับ ฝ่ายผู้ใช้นะได้จั่ว5ใบอีกฝ่ายหนึ่งได้จั่ว4ใบครับ แล้วก็ลงซูโบมี่ครับ แล้วก็เอาขึ้นไปตีเลยครับ ติดพลังงานแล้วหนีนะ แล้วก็เอาขึ้นไปตีครับ ล็อก item ไว้ฮะฝั่งของมิว แล้วติด double พลังงานไร้สีครับ ไปที่มิววีด้านหลังนะครับ ตอนนี้มีทางหิมะสู่ยอดเขาอยู่มันปิดความสามารถนะครับทำให้จะจั่วด้วยเกโนเซกก็จั่วไม่ได้นะครับ แต่ว่าฝั่งของเขาเนี่ยมีมาชาโดไว้พัง stadium ของตัวเองครับนี่ครับใช้ความสามารถนะครับก็คือทิ้งตัวเองครับแล้วจะพัง stadium ไปครับ แล้วก็ลงมิวอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็จั่วครับ แล้วก็ผ่าน turn ครับ เมื่อกี้โดนรีมือไปนะไม่มีมิว VMAX แล้ว แล้วก็เข้า turn ของฝั่งลิซาดอนนะครับวิวัฒนาการจิเมเลียนเลยครับแล้วก็หาการ์ดเทรนเนอร์1ใบนะครับหาเป็นเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับเครื่องหอมวิวัฒนาการก็จะหาโปเกมอนวิวัฒนาการจาก deck ขึ้นมือได้1ใบก็จะเล่นกับ deck ลิซาดอนได้ดีขึ้นนะเพราะว่า ไม่ต้องใช้ Hyper Ball แล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็นเปปเปอร์ครับเปปเปอร์หา item เป็นลูกอมประหลาดครับและ item ติดโปเกมอนเป็นลูกโป่งครับเครื่องหอมครับเอา เครื่องหอมเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้หานะใช้เปปเปอร์ก่อนแล้วก็ใช้เครื่องหอมครับหาเป็นลิซาดอน EX ครับมาแล้วโอ้โหแบบนี้ผมว่าเปิดก่อนแล้วฮะลูกอมประหลาดครับวิวัฒนาการแล้วก็หาพลังงานไฟนะครับ ได้ถึง3ใบมาติด แต่เอาแค่2ใบครับติดที่ลิซาดอน EX ครับติดจากมืออีกใบไปที่ฮิโตคังเงะครับแล้วก็ลิซาดอนขึ้นไปติดลูกโป่งครับแล้วก็ตีเลยอันนี้คือน็อกเลยนะครับเพราะว่ามิวเนี่ยแพ้ความมืดอยู่แล้วนะครับได้ไป2การ์ดรางวัลครับมิวขึ้นมาต้องเรียกว่าใน turn ที่แล้วพอโดนแมรี่สับมือไปเนี่ยถือว่าเสียหายหนักเลยนะครับเพราะว่ากลายเป็น turn นั้นเขาไม่ได้ตีครับโอ้อูอูโรบอทครับ ทิ้ง item 1ใบครับแล้วก็ทอยได้ก้อย นะทอยได้เลขคี่ก็คือก้อยนะครับก็คือไม่ได้จั่วนะ ไม่งั้นถ้าหากว่าทอยได้หัวเนี่ยเขาจะได้หาการ์ดที่ตัวเองต้องการเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็น Hyper Ball ครับทิ้งการ์ด2ใบเอาโปเกมอน1ใบขึ้นมือครับมามิว VMAX มาแล้วครับผมมองว่าอันตรายอยู่นะเพราะว่ามิว VMAX เนี่ยโดนลิซาดอนตีเนี่ยทีเดียวนะครับ KO เลยแล้วเป็น3การ์ดรางวัลซะด้วยแล้วก็ play ฉุกเฉินนะครับเอาเป็นมาชาโดขึ้นมาครับจากตำแหน่งทิ้งการ์ด แล้วก็ใช้ความสามารถของเกโนเซกครับจัวอีกฮะ แล้วก็ Field Blower เลยครับ Field Blower ก็ดีมากนะครับสามารถทิ้งการ์ด item ติดโปเกมอนหรือว่า stadium นะครับได้ถึง2ใบในสนามนะเมื่อกี้ยิงซะหายหมดเลยฮะตอนนี้มีมิว VMAX 2ตัวนะครับแล้วก็ตีเลยครับ210 damage นะครับ จิเมเลียนครับวิวัฒนาการหาเป็นชิโรนะครับติดพลังงานจากมือนะแล้วก็ใช้ชิโรนะเลยครับเอาการ์ดทั้งหมดในมือนะครับกลับเข้า deck แล้วก็สับนะครับแล้วก็จั่วใหม่6ใบนะเป็นสามัญที่ใช้กันเยอะมากครับใน format ของ ASIA WIDE ฮะ แมรี่กับชิโรนะนะครับ โอ้โหแล้ววิวัฒนาการเป็นอินเทเลียนเลยครับอินเทเลียนตัวนี้จะแปะ20 damage นะครับตอนที่วิวัฒนาการลงมาในสนามนะครับ แล้วก็ใช้ ตาข่ายจับคืนครับโอ้โหเอาโปเกมอนที่ไม่มีกฎกลับขึ้นมือนะครับนี่เมื่อกี้วิวัฒนาการเสร็จดึงกลับขึ้นมือแล้วก็ลงมาใหม่เป็นเมสซนนะครับแล้วก็ตีเลยครับเก็บ3รางวัลเหลือ1แล้วครับแหมลิซาดอนที่บวกกับจิเมเลียนนี่ต้องเรียกว่าน่ากลัวมากนะครับและฝั่งของมิว VMAX ครับติดผ้าคาดหัวไปครับบวก damage 10แล้วก็ใช้ความสามารถเกโนเซกจัวนะครับติด double พลังงานไร้สี ไปที่มิว VMAX ครับแล้วก็ติดหินปิดผนึกแห่งพงไพรนะครับ จัวก่อนครับจากเกโนเซกอีกใบหนึ่ง แล้วก็ใช้หินปิดผนึกแห่งพงไพรครับ เมื่อกี้คือติดหินปิดผนึกแห่งพงไพรเนี่ยเพื่อที่จะลดมือนะครับแล้วก็ ใช้เกโนเซกจั่วจะได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ V Star ครับหา1ใบขึ้นมือน่าจะเป็นแมรี่นะครับแล้วก็ใช้เลยครับ เกโนเซกครับจั่ว1ใบขึ้นมาครับแล้วก็ลงเป็นทางหิมะสู่ยอดเขานะครับแล้วก็ตีเลยครับแล้วก็เอาซูโบมี่ขึ้นมาไปหามยามราตรีครับ แล้วก็ใช้การสื่อสารของโปเกมอนครับเก็บโปเกมอน1ใบกลับเข้ากอง นะครับแล้วก็หาโปเกมอน1ใบออกมานะครับหาเป็น อินทิเลียนครับผม โหแล้วอินทิเลียนครับวิวัฒนาการตัวนี้มีติดสินบนครับ ลง Stadium ทับนะครับ แล้วก็ Field Blower ครับยิงทิ้งก่อนครับ แล้วก็ใช้เป็น Prime Catcher ครับดึงข้างหลังมาตีจบเลยครับโอ้โห แม่คืออินทิเลียนเมื่อกี้เนี่ยหาเทรนเนอร์ได้ถึง2ใบนะติดสินบนตัวนี้นะครับ คือใน deck เนี่ยใส่เป็นอินทิเลียนที่แปะ 20 damage กับอินทิเลียนที่สามารถหาเทรนเนอร์ได้ 2 ใบนะครับคือดีมากๆนะครับแล้วก็เงื่อนไขน้อยกว่านกฮูกโยโนนุสกุด้วยนะครับก็เป็นฝั่งของลิซาดอนที่ชนะไปนะครับใครที่สนใจนะครับการเล่นแบบ ASIA WIDE นะครับในเดือน 7 นี้ที่ Lunar Card Corner รังสิตชั้น 3 โซนโรบินสันนะครับจะจัดวันอาทิตย์ทั้งเดือนเลยยังไงก็มาสนุกกันได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้จากไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ